สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Monster Gym Championship นะครับ หรือ Pokeverse World นั่นเองก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมTime Island เข้ามานะครับ Time Island เนี่ยมันก็จะเข้ามา week 2กับ week 4ของเดือนนะอย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผม ไปดูกันนะฮะก็นะครับกิจกรรมเนี่ยโคตรเยอะนะฮะแต่ว่าผมจะพูดในเรื่องกิจกรรมหลักๆในการจับเทพแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดหัวกันที่นะครับ Time Island กันนะครับ Time Island เนี่ยบอกก่อนเลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ยมีเทพเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ กิจกรรมเหลืออีก 56 ชั่วโมงหรือประมาณ 2 วันกว่านะครับเกือบ 3 วันนะ ก็ ในการเล่นนะครับ Time Island เนี่ยนะครับคุณจะต้องมีตั๋วแบบนี้ ตั๋ว Primary Island Ticket เนาะก็หาได้ฟรีนะครับจากกิจกรรมเขาแจกฟรีอยู่นะฮะ ที่เหลือนะครับเราก็สามารถใช้เพชรในการซื้อได้นะครับวันละ 2 ครั้ง ก็แค่1,000เพชรเองก็ได้2ใบตอนนี้ผม20ใบ ผมก็เข้าไปจับได้20รอบเนาะก็จะได้เทพ20ตัวนะครับผม มันได้เทพง่ายเกมนี้ เรามาดูเทพของรอบนี้กันนี่ครับ รอบนี้ครับมีเทพเข้าหลายตัวเหมือนกันเริ่มที่เซราวาร่าก่อนเลยนะฮะ แล้วก็มีตัว ไออีเทอร์นาทัสนะครับผมแล้วก็มีโซกาเลโอมีเมกาลูคาริโอด้วยนะตัวนี้ผมไม่เคยเจอเลยนะเป็นตัว rare 4ตัวนะครับ แล้วก็เป็นระดับ SR ที่เราเจอทั่วๆไปก็มีมาชาโด เลเล่แล้วก็ทาบูบูลูนะก็มีทั้งหมด7ตัวเลยนะฮะถือว่าโคตรดีนะครับผม นี่ลูคาริโอนะอย่างเท่นะครับผม ก็วิธีเล่นก็ไม่ยากเนาะเดี๋ยวผมพูดถึงการันตีเกาะแรกก่อนละกันเกาะแรกเนี่ย มันจะสุ่มเทพทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเราจะไม่เจอ7ตัวนี้นะ คราวนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้ตั๋วเข้าไปเล่นนะครับส่วนเกาะที่2เนี่ยจะเป็นเกาะที่เราสามารถ select ได้เนี่ยเราจะเลือกตัวไหนก็ได้มันก็จะไปโผล่ในเกาะพิเศษ อย่างนี้เราเลือกเกาะที่2ครับมันก็จะมีโอกาสเจอ เมกาลูคาริโอเนี่ยอยู่ที่ 20% นะแต่ว่าต้องใช้ตัวพิเศษตัวพิเศษก็คือใช้เพชรสีรุ้งในการซื้อนะครับตรงนี้ แล้วก็เกาะที่3เนี่ยโอกาสในการไล่ลูคาริโอจะเพิ่มขึ้นเป็น 35% นะฮะแล้วก็โปเกมอนแฟตเลเวล5อีก 10% นะครับแล้วก็เกาะสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นเกาะที่ เจอ 100% เลยนะครับแต่มันต้องเป็นตั๋วที่เสียตังค์นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่นสายฟรีเอาแค่การันตี SR ตั๋วธรรมดาก็พอเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าในการสุ่มในการเจอเนี่ยก็คือเจอพวกนี้แหละเนี่ย ก็เป็นโปเกมอน SR เอาไปตีดาวนะเอาไปทำดาวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปนะครับแค่นี้เอง เราก็เข้ามาในฉากจับนะฮะสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือโปเกบอลนะ อย่างผมก็มีโปเกบอลอยู่ระดับหนึ่งรอบนี้เจอกิราติน่าครับพอดีเลย นอกจากกิราติน่าก็จะมีแฟตด้วยนะผมเจอแฟตมิวกับแฟตดาร์กไลแล้วก็มีแฟตฟรีเซอร์ด้วยโอ้ฟรีเซอร์3ตัวเลยนะไอ้พวกนี้ก็จะเป็น SR นะครับมีประมาณ7ตัวรวมเทพด้วยก็เป็น8นะเรามาจับเทพก่อนละกันเริ่มวันที่กิราติน่าแล้วก็จิ้มไปที่มันนะครับแล้วก็กด normal cast อันนี้ถ้าจับไม่ได้มันจะขึ้นเป็นฉาดให้เรามานะครับผมแต่ถ้าจับได้เนี่ยมันก็จะเป็นรูปดาวนะครับเด้งขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ เรียบร้อยครับได้มาแล้วนะครับประมาณนี้นะครับพอเราจับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ ที่เหลือนะครับเราก็จะจับตัวอื่นต่อก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมจะค้างไว้ก่อนนะครับ เราก็กดออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดกลับเข้าไปก็จะเจอโปเกมอนที่เหลือเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำลายเกาะกดที่ destroy ตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดไม่กดเนี่ยมันจะทำลายภายใน3ชั่วโมงนะครับแล้วก็เอาตั๋วเข้าไปจับใหม่ นะครับ กิจกรรม ถัดไปเนี่ยนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นกิจกรรมโปเกมอน Dash นะครับมันจะเป็นกิจกรรมให้เราวิ่งนะครับผมเดี๋ยวผมบอกกติกาก่อนละกันกิจกรรมนี้เนี่ยก็แค่ให้เราวิ่งนะครับไปตามระยะต่างๆแล้วก็เก็บของระหว่างทางเนาะรางวัลของรอบนี้เนี่ยจะเป็นเมกาซัมนะครับผมกับพวกโปเกบอลต่างๆเนาะอันดับแรกเลยให้เรามารับกุญแจก่อนนะครับมันจะเป็นกุญแจที่ เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันแจกนะครับในกิจกรรมนะเป็นของฟรีนะ เราก็รับมานะครับประมาณนี้ มันจะมี ไอเทม รายวันรายเดือนอะไรเงี้ยนะครับเป็นของฟรีรับไปก่อนได้ตรงนี้โอเคพอเราได้กุญแจมาปุ๊บเราก็เข้าไปเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูนะครับมันจะมี2แบบก็คือแบบ normal กับแบบ auto อันนี้ถ้าเกิดเป็นแบบ manual เนี่ยต้องกดเองนะครับมันจะกดซ้ายขวาในการเก็บเห็นไหม มันจะให้เรากด ฟรีก่อนนะครับ25 ครั้ง เดี๋ยวพอหมด25 ครั้งเนี่ยมันจะให้เราใช้เพชรครั้งละ10เพชรนะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่นะกับของที่ได้รับ แล้วถ้าเราเก็บนาฬิกาได้เนี่ยเวลามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ระยะทางเนี่ยยิ่งวิ่งเยอะเราก็ได้ของเยอะนะครับ นี่ฮะไล่ไปเรื่อยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดไม่พลาดเลยนะเป็นระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยความเร็วมันจะวิ่งเร็วขึ้นด้วย นะครับระยะทางเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใคร ไม่สะดวกกดเองเนี่ย ก็กด auto ได้นะครับเนี่ยกด auto ไปแบบนี้เนี่ยมันจะ auto เองเห็นปะ ตอนนี้ใช้เพชรแล้วนะเพราะว่าสิทธิ์ในการกดฟรี25 ครั้งมันหมดแล้ว นี่ครับมันจะมีศัตรูขวางทางเราต้องกดต่อยมันด้วยนะ เนี่ยตอนนี้ผมวิ่งได้500 เมตรแล้ว เนี่ยก็ได้เมกาซัมอยู่3ชิ้นแล้วนะเนี่ยแค่นี้เอง เป็นการเล่นสะสมระยะทางนะครับ มันเล่นสะสมได้เรื่อยๆนะจนกว่ากิจจะหมดนะครับถ้ากิจหมดเราก็มารวบรวมดูระยะทางอีกทีนึงมันจะมีของรางวัลแจกให้ด้วย เห็นปะ auto เล่นง่ายไหมไม่ต้องกดเองนะครับสำหรับใครที่อยาก เล่นกิจกรรมโดยไม่พลาดเลยก็เล่น auto ได้นะครับ เนี่ยเวลาเก็บนาฬิกาเวลามันขึ้นปะ ตอนนี้ความเร็วขึ้นมาที่80แล้วนะ เหมือนขับรถอะ ดูดิ มันเป็นการกดแค่ซ้ายขวาซ้ายขวาเองนะครับแล้วก็แถบด้านซ้ายจะเป็นของรางวัลที่เราได้รับเห็นปะ ถามว่าเพชรอะมันไม่ได้คุ้มหรอกแต่ว่าของเป็นกล่องอาจจะคุ้ม เพราะมันใช้เพชรในการกดอีกทีนึงใช่ไหม ตอนนี้ผมวิ่งได้ 1,000 โอ้ไม่ถึงพันนะนิดเดียวนะครับ นี่คือรอบแรกนะครับได้โปเกบอลมา2นะครับแล้วก็ได้ เศษเมกาซัมมา3แล้วก็มีของที่เราเก็บได้ระหว่างทางนะครับกิจก็ประมาณนี้เราเข้าไปเล่นได้เรื่อยๆนะครับจนกว่ากุญแจมันจะหมดนะครับกุญแจสามารถใช้เพชรสีรุ้งซื้อได้ด้วยนะครับวันละ5ครั้งนะครับผมเรามาดูของรางวัลกันก่อนนะครับมันจะมีตรงนี้ ของรางวัลเนี่ยนะครับ reward ตรงนี้นะครับเงื่อนไขในการได้ของรางวัลก็คือเราจะต้องวิ่งให้ได้ 5,500 เมตรก็คือ5กิโลครึ่งนะ แล้วก็มาจัดอันดับกันนะครับอันดับที่1จะได้ตัวเมกาซัมไปเลย1ตัวถูกไหมฮะแล้วก็เศษ ดิโต้นะครับแล้วก็กรอบรูปนะอันดับ2อันดับ3ก็เหมือนกันอันดับ4ถึง10ก็เหมือนกันแต่ว่าอันดับ2อันดับ3เนี่ยพวกเศษดิโต้จะได้น้อยลงเนาะแต่ส่วนของอันดับ4ถึง10เนี่ยมันจะไม่ได้กรอบรูปแค่นี้เองนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมยังไม่ติดอันดับเพราะว่า อยู่อันดับหนุนเยอะเลยนะฮะ มันจะต้องทำให้ได้5กิโลก่อนนะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็ไปเล่นทุกวันนะฮะ เล่นแจนดับให้ได้นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะฮะในส่วนของ Resource Recovery เนี่ยก็ มากดใช้เพชรรับกันนะบอกเลยว่าของดีมากตรงนี้ แล้วก็ภารกิจต่างๆเนี่ยก็ไล่กดได้นะครับกดไปที่ตัวซินิกาเมะเนี่ยมันก็จะได้ให้ของเราส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเหรียญกาชาเนี่ยเหรียญกาชาได้ทุกวันนะครับแล้วก็ตรงคอลเลคชันอัลบั้มตรงนี้ครับถ้าเกิดเราเข้าไปจับกันว่าหลายๆตัวเนี่ยมันจะให้เพชรตอบแทนเรามาซึ่งผมกดรับไปหมดแล้ว นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ backpack ด้วยนะฮะ backpack ก็เนี่ยจะเป็นถุงเงินก็มากดรับได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกร้านค้าเนี่ยนะครับมาซื้อของได้นะครับผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วว่าไอเทมอะไรควรจะซื้อบ้างเนาะก็มาลองจับเทพกันดูนะครับ กิจกรรมก็ยังเหลือตั้งหลายวันนะ โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ